โอ้พี่น้องสวัสดีครับยามบ่าย ของวันศุกร์มื้อนี้ครับ พบกับบ่าวหยองอีกแล้วครับมื้อนี้ บ่าวหยองก็สิมา หาแนวอย่างแนวคิดครับมื้อแลง มื้อนี้ก็ หาแนว แซ่บๆพี่น้องตำบักหุ่งครับ แต่ว่าสิมาหาลองแทงเอียนบ่ครับ นี่ครับเอ็นเล็ก แทงเอียนมาไหมครับสิมาลองแทงอยู่ในร่องน้ำครับ ก็บ่แม่นเซียนแต่ว่าแต่อยากลองครับผม ทดลองเบิ่งเนาะคนเฮามันต้องลองครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ลองเฮ็ดแล้วก็ ต้องลองแทงเบิ่งครับ ระวังรอแทงก็ ตำบักหุ่งกินตัวพี่น้องเอ้ย อืม เก็บแต่บักหุ่งมาครับนี่ละ กินเด็ดๆไป กับไข่ต้มไข่กินครับ โอ้ยแดดก็ร้อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้แดดมันลงๆจังหน่อยไปหาแทงเอียนเนาะครับ พอกันครับผม ครับผมระวัง รอไข่สุก เอามาตำ ตำเครื่องหานะครับ นี่ตำไข่ไปไข่ตำเลยนะครับ สุดยอดมากเลย ตำไปก็ไปหาลอกแทงเอียน มาน้องเอาพริกไรบ่
เอาเลยเอาเลยเผ็ดเผ็ดโหลด
เผ็ดๆจัดๆมันจะได้สวง
ลอยหน่วยก็ใส่ไปโหลด บ่าวหยอง
ใส่มันเข้าไปครับ เครื่องมาตะบาน ตำบักหุ่งโดยเฉพาะ อืม
อืม ถึงพริกสดพริกสุกครับผม
พริก พริก
ถึงพริกสดพริกแห้ง
ใส่ทั้งสดทั้งแห้ง ปอกปากเบิ้งมันจะเป็นจังได อย่ารสนี้เคลื่อนนี่เลย ยอดเลยครับ
โอ้แซ่บแล้วครับ
ย่าง
ย่างบ่
มาบ่ได้ขาดบ่หุ้งบ่ได้ครับ เป็นกิจวัตรชีวิตประจำวัน ขาดบักหุ่งบ่ได้
อ่ามันของแท้อยู่แล้วบักหุ่ง
อ้าวตำพริกทาแล้ว รอรอรอใครรอใคร
รอใครเนาะโอเค
รอใคร ครับผมได้เวลาหิวแล้วครับ ตำส้มครับตำส้ม ตำบักหุ่ง ปรุงรสเข้าไป โอ้แมงวันมาแล้ว เกลือเทศครับหวาน โอ้มีคือเขาดีแท้ ใส่ไปสองลูกแล้วครับ โอ้เขาดี เบิ่งท้ายก็หูแล้วครับ น้ำปลาร้า บักนาวบักนาว โอ้เม็ดหลายครับ แกงมันอ่อนนี่ครับ ตามไปกับขมเลยนะพอได้กินถึกเม็ดมัน อืม น้อยๆก็น้ำลายนะ ตักเม็ดมันออกครับขม เม็ดนะครับ
กินกับถ่าย
อีกครับ มันยังบ่เปรี้ยว โอ้ยมี ใส่เลือกเปลือกเลยครับ น้ำปลาจากหน่อยครับ น้ำปลา เรียบร้อยครับ ใส่นี่ไปก่อน ยั่ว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 มันก็ไป นี่ครับมีบักแข่งนะครับ โอ้โหยังไง สองคน เสียบคือเก่าครับ มาเลยครับพี่น้องกินน้องกันครับ ตำบักฮุง นี่แล้วครับ
มาทานดีบ่ยอง
สุดยอดแล้ว
เออเรียกปลอดภัย
เปิดไทยตั้มเลยครับ วันตลาดนัดเปิดไทย ตลาดนัดนะครับเปิดไทยขายของ อันนี้เปิดไทยตั้มสม ตั้มสมตั้ม
ขายก็ได้ขายให้หมู่เฮา
อืมบอกขายครับ นี่ครับ จะไปเก็บประกอบเมื่อกี้ตั้มเลย
ตำใส่อะไรตำใส่ขามบ่
เก็บบักนาว เซฟบักนาว นี่ครับ บวชจาดพี่น้องเลย ชิมก่อนเด้อ
ชิมเลยบ่าวหยอง มาทานบ่ ใช่จวกเลย
เดี๋ยวชิมอีกก่อน
ใส่บักแข็งมาครับ
อืม อืม ว้า
เจ้าซิมเด้อพี่น้องเอ้ย
ผม ชิมแล้วครับชิมเลย
อืม
นั่งกินเลยไปยัง
นำเนี่ยครับผมพี่น้องมาเด้อครับผมส้มตำครับผมบ่าวหยอง อื้อหือ สุดยอด
อืมเผ็ด มันหวานอยู่ไอ้มันเพิ่ม เดี๋ยวมันออก
หวานหวาน ปาดให้ไปบ่าวหยอง
ไป
ปาดให้ไป
ซ่อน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 
ซ่อนบ่
ขาซ่อนขาซ่อน ตัวล่างครับ ดักรถไฟลูก มีข้าวเหนียวเหลือ น้อยๆครับ ตามมาครับผม วับ นี่
สุดยอด
จัดไปครับผม วาบเบย
ทำกันได้พี่น้อง
ไปนางเสียม
ไปพักเข้าพักเข้า
ทีเด็ดทีเด็ด ส้มตำปูไต อืมปูไตครับ เอาเข้ามาเลย จะมาจากไทย จากหน้านี่นะครับผม โอ้โอ้โอ้ อนุญาตวางนี้เลย
มาพี่น้องมา
แสบหลาย
น้อง
อืม เอาพี่น้องเบิ้ง อืมกับปู ปูนาเฮา
ปูนาครับผมขุดสดๆให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง
เอาไข่ออกก่อน ตามไข่สิน้อง
โอ้ยปูไข่ตัว
อืมปูไข่
บ่แม่นปูไข่บ่ ตามไปครับผมติดติด
อืม
ก๊อบก๊อบเลยวะ มีการได้ฟังเพลงอีกพี่น้อง
อืม
เขาก็ต้องต่วยเอาข้าวเหนียวเฮามันข้าวเหนียวมันคำแล้วครับผมมันเลยปั่นบ่ติดมือ
คนนี้ที่มือ มันไม่รู้เล่าแถว
อืม เบื่อหลัง
ล้าง
บ่แม่น
อีสานใต้
มัน ข้าวเหนียวมันคำไว้เองเนาะ
มอง
แต่ตอนเช้าว่ามันติดดิ
ครับบักแข้ง บักแข้งก็อยู่สวน
แหลมาทาน ต้องให้กล่องนี่ <coughs> ถ่ายไปมีสะดุดเลยครับ
อืม
<laughs> สะดุดปึ๊กอยู่ปึ๊ก เราได้ข้อมูลหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมมีชิมเรื่องก่อนเนาะ ปูตัวนั้นเอาเอาบะยองไปเลยเด้อ ให้มันไต่เหลืองก่อน ให้มันดูดสมุนไพรไปก่อน บอกแข็งครับผม บอกแข็งเอาปูไข่
อืม ไต่ไปไต่มาอยู่เนาะอืม
ครับผมนี่
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ได้การของเขาอยู่ ถ้าแม่นง่วงแล้วจอดกินส้มตำด้วยพี่น้อง
อืม ผักบุ้งยัง
ช่วงของเขาอีหลีเลย
น้อยน้อยหน่อย
ผักบุ้งมันขาดน้ำมันแรงแล้ว ช่วงนี้ดี บ่าวหยอง ช่วงนี้ก็กินเอ็มร้อยได้นี่
กินส้มตำเผ็ดๆ สุดยอดครับ อืม
มาทาน
ผักบุ้งครับ เก็บมาข้างห้าง โอ้อยู่ในหน้า
ผักบุ้ง
ผักบุ้งหน้า
ผักบุ้งต้องเจอช่วงหน้าฝนครับมันสิอวบผมเลย
ไม่ต้องแก้วหยอดใหญ่ดอกหยอดน้อยๆพอ
อืมยาสนิทพ่อ มันกรอบเลยเนาะ
กรอบ
เสียงเศร้าครับ
กรุบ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 
เบิ่งบรรยากาศเนาะ
ขาไปละใคร
บรรยากาศถือว่าค่ำมาเราอากาศเย็นดีครับผม เขาทายอยู่ มาแล้ว
อืม สุดยอดครับ
ต่อมา ไปใส่ต่อไปเลย แทงเย็น
ไปเบิ่งเอียงครับ ที่ลองแทงเอียงเนาะ อ่ะบ่ได้ตังค์ไว้เอาให้เบิ่ง พี่น้องครับ มาเลยครับ ให้บ่าวน้องเราจับสอนนะ
คำไงครับผมพี่น้อง
มับ อืม สุดยอดแล้วครับ
ขอเลยเนี่ย
โอ้ เอากระปูไปแล้ว คุณ เออนี่ปูไตปูไตปูไต เอา อุ้ยอย่าทบมัน
เอาแข่งเอาแข่ง
จัดไปดอกนึง อืม
นี่ครับผมกรอบๆของแท้ครับ ฟังเสียง
อืม กึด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 นะปูน้อย
นำกันนำกันพี่น้อง
ใส่อีกตัวหนึ่งไปใส่ มันแล่นหนีไปใส่หรอ
มันไม่สามเหรอ
สาม
แต่ตัวนี้ตัวเล็กอ๋อ
นี่ไง นี่ครับ
ตัวนั้นไม่ต้องเอากระดองออกน้อยๆ
นี่ครับ โอ้
โอ้มันดีดี
แสบเลยครับ ปูสดๆครับ โอ้ยผู้ใดสิว่าข่อยอย่าว่าเด้อของกินครับของอยาก นี่ครับ ยำเลยครับ
ดูข้าวเหนียวกันครับ มาเด้อพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาครับผม
อื้อหือ
สวนเกษตรครับพี่น้อง อืม
เชื่อว่าหลายๆคนเคยกินครับ ปูปูหน่อยครับกับตำบักหุ่งเนาะ มาแล้วครับผม
จับตรงเตาก่อนเนาะ
อืมเริ่มคำเริ่มแรงแล้วครับเดี๋ยวบ่าวหยองพากินพาไปหาเบิ่งเอียงก่อนครับ
หาปลาไหลครับพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ บ่าวหยองขอลาก่อนเพียงเท่านี้ครับกับบ่าวหนองวัชรกรอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม
ครับผม